เดิมลูกค้าเป็นเกียร์ธรรมดาอยากแปลงเกียร์ออโต้จะเป็นยังไงไปดูกันได้เลยครับ
หลังจากที่ยกเกียร์ลงเรียบร้อยแล้วเราก็มาใส่ไฟวินเป็นของ Revo เกียร์ออโต้ตรงรุ่นกันเลยนะครับ ต่อมาเราก็จะยกเกียร์ Revo ออโต้สภาพสวยๆครับตัวนี้ปี 21 ให้เลย ยกเกียร์เสร็จแล้วก็มาใส่เพลากลางเป็น Revo ออโต้แท้ครับเราจะไม่ตัดต่อใดๆนะครับช่างโอมจะดูแลเรื่องระบบไฟนะครับ ตัดภาพใหม่ทีลูกน้องผมก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับดูสภาพจอไมค์ คันเกียร์ครับนี่ครับติดตั้งให้สวยๆแบบนี้เลยขาเหยียบเบรกแท้นะครับติดตั้งเสร็จเราก็จะนำรถลูกค้ามา test เบื้องต้นก่อนส่งงานนะครับคันนี้ตอนนี้ผมขับอยู่ที่เกียร์ D ช่างรนบอกว่าขับ smooth ขับสบายมากครับเปลี่ยนเกียร์ไม่มีกระตุก แต่จริงๆแล้วรถทุกคันที่มาเปลี่ยนกับทางเราก็ไม่มีกระตุกไม่มีใดๆทั้งสิ้นอยู่แล้วนะครับเป็นมาตรฐานของทางอู่เราอยู่แล้วนะครับเปลี่ยนไปไม่มีกระตุกใดๆแน่นอน ต่อมาเราก็จะมาเล่นเกียร์ให้ดูนะครับตอนนี้อยู่ที่เกียร์6นะครับนี่ครับ5เปลี่ยน6เรียบร้อยครับไม่มีกระตุกใดๆเลย ถอดลงมา5ครับมา ไม่มีกระตุกไม่มีสั่นใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราจะเล่นโหมด Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะครับนี่ Eco Mode ไฟติดปกตินะครับ Power Mode ติดปกตินะครับ คันนี้ถือว่าจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับลูกค้าก็ได้มาเอารถกลับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคันนี้จบกันไปที่ 80,000 บาทรวมติดตั้งเท่านั้นนะครับรับประกันให้หลังติดตั้ง 6 เดือนครับใครสนใจเปลี่ยนเกียร์ธรรมดาเป็นเกียร์ออโต้ทักเพจ Facebook KP4WD Auto Service ได้เลยครับผมขอขอบคุณครับ